สวัสดีค่ะ <laughs> จะมาก็ จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ว่ากฎแรงดึงดูดของเราน่ะ มันเป็นยังไง นะ
What?
มันเป็นยังไงที่จะทำให้เรา ไปสู่ความฝัน ไปสู่
Okay, two truths and a lie.
การที่เราอยากได้บ้าน อยากได้รถอยากได้เงิน
One,
อยากได้ทองนะ การที่เราทำงานอะ
I One, I skipped a grade level.
สิ่งในอดีต
I skipped fourth grade.
ให้เรา
Two, I
ไม่ต้องไปจด ไม่ต้องไปจดจำมันนะ
<laughs> I um
แล้วก็ เดี๋ยวจะบอกว่า
I uh
สามสิ่งที่ปิดกั้น อนาคตของเรานะ สังเกตดูนะ สังเกตอารมณ์ของเรานะ อารมณ์ของเราทุกๆด้านเลย ทุกๆวันเลย
I don't like cabbage. Three.
ว่าเราควรจูนอารมณ์ยังไงแต่ละวัน
Three, my favorite soda is Sprite.
อย่าลืมว่า จักรวาลน่ะ ต้องการให้เรา จักรวาลน่ะ ต้องการเรามีความสุข ต้องการให้เรามีชีวิตชีวา ต้องการมีความดีใจ อืม จักรวาลชอบแบบนั้นน่ะ พลังบวกอ่ะ จักรวาลชอบ แล้วมันจะไปทำให้สู่ความฝันของเรา สู่ความตั้งใจ สู่เป้าหมายของเราได้นะ
The lie is that I skipped fourth grade.
สามสิ่งนะที่จะมาจากอยากจะมาบอกนะ ที่ได้มานะ อยากจะมาบอกก็คือหนึ่งนะ หนึ่ง ก็คือสังเกตอารมณ์ของเรานะคะ
No.
อารมณ์ของเรา เนี่ย
I'm not that young.
ให้เปลี่ยนให้เร็วที่สุด ถ้าอารมณ์เราไม่ค่อยดี เราต้องไปหาสิ่งดีๆอ่านสิ่งดีๆดู
Think of like stuff that you did when you were younger and then just along the lines make a lo- up a lie.
อาบน้ำ นะคะ อือฮึ จะมาก็มาคุยแบบบ้านๆเนาะ
Make up a lie, you know?
ทุกความฝัน ถ้าเราจะทำให้มันจริงอ่ะ เราก็ต้องปรับปรุงสภาพจิตของเรา มันถึงจะไปได้นะคะ มันจะไปได้คล่องอ่ะ
Paper sweater, just polyester,
กฎจักรวาล
you know better.
กฎจักรวาล
Wish I had you.
ก็มีอยู่ว่า บวกเท่านั้นอะที่จักรวาลเขาตอบสนองได้ ก็คือกฎจักรวาลก็คือคุณทำยังไงได้อย่างนั้นน่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ คุณทำยังไงคุณก็ได้อย่างนั้น คิดลบคุณก็ได้ลบ คิดบวกคุณก็ได้บวก มันอยู่ที่การกระทำของเรา ก็เลยใครอยากจะมีรถมีบ้าน คิดบวกไว้ เปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองอะสังเกต บางคนถนัดเรื่องธรรมะ บางคนถนัดดูดูคลิป ดูคลิปสั้นของผู้สำเร็จหลายๆคน อืม
Did you think of one yet?
บางคนก็ชอบนั่งสมาธิ แบบนั้น อือ ฮึ
Think of something. Like embarrassing moments or something.
อ่ะ
<laughs>
ไปเอาปลาชิงช้างกินกับแกงไตปลา อืม
Ow. My god.
อันที่สองนะ เราต้อง
Hurt me bro. Hurt me.
เลิกบ่นจู้จี้ อันที่สองไหม อืม เลิก บ่นจู้จี้เนี่
Wait, Maya, so do you
ย แล้วก็
So like, are you overweight
ด่าม้าด่าแมว
or no?
ด่าผัว ด่าลูก เราต้อง เลิกนะ
Or you say you're like on the road of getting over now?
เราต้อง เลิก ก็ค่อยแบบ มันเลิกไม่ได้ มันเลิกไม่ได้ก็อยู่อย่างเดิม
I feel like
เราก็ไปทีละนิดทีละนิดอะค่ะ เลิกไม่ได้ก็อยู่อย่างเดิม
There's still that part that's like, maybe something will happen along the way.
ก็ถึงได้บอกว่า
Right. Like you won't be heartbroken, I don't think. Hopefully not.
ถึงได้บอกว่า
But
ต้องคบเพื่อนดีๆ หาเพื่อนดีๆคบ อือฮึ
My god, where does this go?
แล้วก็จูนจูนชีวิตจิตใจขึ้นมาเรื่อยๆ ในทางที่ดี บางคนก็ไปฟังธรรม บางคนก็นั่งสมาธิไปนะคะ
Yo, Maya.
เลิกบ่นจู้จี้ ในทางตรงข้าม
Literally friend zoning a guy
เราต้อง หัดชื่นชม
that you used to like is like the best feeling ever.
หัดชื่นชมผัว ใส่เสื้อ สวยหน้าตาหล่อ
It's like
ถึงมันไม่หล่อก็ช่างมันหน้าตา
I'm period versus you broke me first.
หล่อหน้าตาดี ขอบคุณนะที่ทำกับข้าวให้ อืม ขอบคุณนะที่ซื้ออะไรมาให้ ชมลูกสวย วันนี้ลูกสวยจังเลยอ่ะ วันนี้ลูกสวยจังเลยค่ะ ว่าไป หัดทำกับข้าว อืม ชมลูกชาย ชมหมา น่ะ หัดชม เปลี่ยน เปลี่ยนนิสัยตัวเองไปเรื่อยๆ นะคะ ให้มันอยู่ในแง่ดีให้ได้
Period.
จากการบ่นจู้จี้หัดมาชื่นชมเขาจะดีกว่า เยอะ
<laughs> You're like legit like just like it looks like you were frozen, but you're not.
นะทีนี้ อันที่สาม
<laughs> You stay so still.
อันที่สามเนี่ย คือว่าเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนอารมณ์กระทันทีนะ ให้มันโมโหได้แค่เจ็ดวิก็พอละ เนี่ย จนมาก็ไปเรียนรู้มา จนมาก็ยังทำไปเรื่อยๆ เจ็ดวิ ให้มันโกรธแค่เจ็ดวิพอ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่โกรธให้มันโกรธเจ็ดวิพอแค่แค่นั้น นอกนั้นเราก็ทำชื่นชมตัวเอง อืม ชื่นชมตัวเองแล้วก็บอกรักตัวเอง บอกรักปาก บอกรักจมูก บอกรักตา บอกรักคิ้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า จิตวิญญาณเราอะ มาใช้ร่างกายเรา เราก็ต้องขอบคุณร่างกายเรา อืม เราก็ต้องขอบคุณร่างกายเรา หาอะไรดีๆ หาอะไรสวยๆ หาอะไรงามๆ ใส่ให้ร่างกายเรา อือฮึ นั่นแหละ ตรง อย่าลืมนะ สิ่งพวกเนี้ย เราต้องทำ ต้องมีในตัว เนาะ ต้องมีอยู่ในตัวเอง ทีนี้ พอเวลาทำเราทำงานอะไรค้าขายอะไรมันก็ดีนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจิตใจเราไม่หงุดหงิด จิตใจเราไม่โมโห จิตใจเราไม่คิดลบ ใครๆก็อยากซื้อกับเราก็มีใจสนุกสนาน อืม เขาจะว่าเราบ้าเราบอก็ช่างเขา เวลาเราทำอะไรดีทุกอย่าง จริงๆ ถ้าจะทราบจิตใจเราดีอะ ทำสามสิ่งเนี้ย ที่จะมาบอกกล่าวเนี่ย จะมาถึงได้ดิบได้ดีทุกวันเนี้ย อือฮึ จะมาหน้าตาสวยทุกวันเนี้ย เพราะว่า มัน มัน มันรวมด้วยนะ มันคลายเครียด มันคลาย มันคลาย เอาสิ่งดีๆเข้าตัวนะ มันคลาย จะมาไม่เคยกินยาเลย ไม่เคยเป็นอะไรหรอก มีบ้างนานๆเนาะ ร่างกายมันเพลีย
Hey!
ใช้ร่างกายมันหนัก อือฮึ นั่นแหละ
Ow. I like popped them. Did you hear that?
อือฮึ
It popped.
นะ อันหนึ่ง อันแรก ก็คือสิ่งแรก ความคิดลบเนี่ย
Shoot, you guys see this mess over
อย่าไปดูมากนะ ตาม เฟซบุ๊ก อะ
This is what happens when I don't clean.
ไปดูเรื่องราวลบๆ แล้วก็คิดตามเขาน่ะ
When the main bee
อืมเห็นเขาไม่ได้ดีก็สมน้ำหน้า
don't.
เห็นเขาทำไม่ดีก็สมน้ำหน้าเขา
Me.
เราเลิกเลย เราอย่าไปทำอย่างนั้นเลยนะคะ อือฮึ แล้วก็
Got the dollar bills, come get her.
แล้วก็อันที่สอง เดี๋ยวจะมาจดไว้ อันที่สอง การบ่นจู้จี้เนี่ย มันจะไม่ให้เราไปสู่ความสำเร็จนะ
One hundred
จริงๆ
One hundred.
มันจะกีดกันเรา เหมือนมีมาร เขาเรียกมีมารน่ะ ถ้าอยากสู้กับมาร
Look at these fake glasses.
ก็ต้อง ทำตรงข้ามสิ่งที่เรา
They look, they look so bad on
คิดลบ เราก็เปลี่ยนเป็นคิดดี จู้จี้ก็เปลี่ยนเป็นคำชม หรือทีนี้พอ พอ อ่า จาก จากข้อที่สองบ่นจู้จี้น่ะ พอมาข้อ ข้อที่สามเปลี่ยนอารมณ์ทันทีเลย หงุดหงิดโมโหเนี่ย เราต้องหาอะไรแทนที่เลย เราอย่าไปตาม
Taking that bee back.
จิตที่มันโกรธนะ เราอย่าไปทำตามมันเลย ไม่งั้นน่ะมันจะก๊อปปี้ ไม่งั้นมันจะพาเราไปในด้านนี้ตลอด
Dollar bills, come get
แล้วมันก็จะเป็นนิสัยเราไป ไม่เอาค่ะ
Rando and make us do it.
จะมาเปลี่ยนทันทีเลย ต้องเปลี่ยนค่ะ ต้องเปลี่ยนไม่งั้นเราก็ไม่ได้สู่ความฝันเรางั้นเราก็บ่นจมบ่นด่าป่นด่าอยู่อย่างนั้นตลอด ทำให้สุขภาพจิตเราแย่เห็นไหมเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นหงุดหงิด เป็น อะไรสารพัด เป็นมะเร็งอย่างเงี้ย เป็นโรคพุ่มพวงอะไรเงี้ย เพราะใช้ความคิดเยอะ อืม จินตนาการเยอะเป็นอย่างนั้น จินตนาการในแง่ลบๆอ่ะ จินตนาการในแง่ที่มันเป็นไปไม่ได้ เราต้อง อยู่กับคนสำเร็จอยู่กับคนที่มีจิตใจที่ดีอยู่กับคนที่ พาเราไปเจอสิ่งเป้าหมายของเรา อันนี้จะมาฝากไว้เลยนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาจะมาพูดอีกนะสวัสดีค่ะ